ชิ้นหมูปั้นสดไหมคะแวะดูก่อนได้ค่ะ
ก็คือตั้งแต่ครั้งแรกที่ชากังราวเอาคลิปไปออก
ครับ
เมื่อหกเดือนที่แล้วณมาณตอนนี้คือยอดขายเพิ่มขึ้นเยอะ
ครับตอนนี้นี่ยอดพุ่งเลยเหรอฮะ
ตอนนี้ก็บางอาทิตย์ก็ไปถึงร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบ
โอ้โห
ส่วนวันไหนอาทิตย์เงียบๆก็อยู่แปดสิบร้อยหนึ่ง
ครับแล้วตอนนี้ก็ลงเครื่องแล้วด้วยครับ
ลงเครื่องแล้วครับ เพราะว่าปั้นมือไม่ทันครับ
โอ้
คือของเราเหมือนเดิมครับ ไม่คิดค่าแฟรนไชส์
ไม่คิดค่าแฟรนไชส์
เราส่งหมูส่งน้ำจิ้มให้ แล้วก็จะแนะนำรายการสินค้าที่จะต้องใช้
ครับ
ของเราทำสดใหม่ทุกวันเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะ เป็นสะโพกหมู
ครับ
ยี่สิบ โลใส่แป้ง หนึ่งกิโลนะคะของเรา
มีคนมาถามนะครับว่าหนึ่งกิโลนี่มีกี่ลูกครับ
หนึ่งกิโลมีกี่ลูก ประมาณ
เป็นไงครับชิมไปแล้วครับ
ร้านนี้โอเคอร่อยมาก
อร่อยมากเลยนะฮะ
มามาซื้อทุกอาทิตย์เลย
ครับ
มากับลูกสาวเนี่ย
ครับผมวันนี้ซื้อไปกี่โลครับวันนี้
วันนี้ซื้อไปโลนึง
อ่าวันนี้ซื้อไปหนึ่งโล
เมื่ออาทิตย์แล้วซื้อสองโล
ครับ ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ ตลาดกรีนเวลหน้าบิ๊กซีเคหะพระรามสองนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตร้านนะครับแล้วก็จะมาแนะนำร้านนะครับ เป็นร้านลูกชิ้นปั้นสดที่เคย ถ่ายไว้ครั้งที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าร้านเขาเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะครับ จาก ครั้งที่แล้วนะครับ เป็นปั้นมือนะครับตอนนี้ร้านเขาขายยังไงนะครับ แล้วก็ลูกชิ้นจะน่ารับประทานแค่ไหนนะครับติดตามรับชมนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ร้านชิ้นหมูปั้นสดนายมั่นนะครับ
รับเท่าไหร่ ชุดห้าสิบนะคะ
นี่ฮะ กับบรรยากาศหน้าร้านนะครับ ตอนนี้บอกขายดีกว่าเดิมอีกนะฮะ
ห้าสิบบาทเลยค่ะ
ก็ใช้เครื่องด้วยนะครับตอนนี้ครับ
ชิ้นหมูปั้นสดไหมคะ
ครับ สวัสดีครับ
เอ่อตอนตอนนี้นี่เป็นยังไงนะฮะทางร้านเนี่ยครับ
ก็คือตั้งแต่ครั้งแรกที่ชากังราวเอาคลิปไปออก
ครับ
เมื่อหกเดือนที่แล้วณมาณตอนนี้คือยอดขายเพิ่มขึ้นเยอะ
ครั้งที่แล้วเนี่ยมาถ่ายนี่ กี่โลนะครั้งที่แล้ว
ประมาณวันประมาณห้าสิบโล
ตอนตอนแรกห้าสิบโล
ใช่ครับ ประมาณห้าสิบโล
ครับผมโอ้ตอนนี้นี่ยอดพุ่งเลยเหรอฮะ
ตอนนี้ก็บางอาทิตย์ก็ไปถึงร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบ
โอ้โห
ส่วนวันไหนอาทิตย์เงียบๆก็อยู่แปดสิบร้อยหนึ่ง
ครับ
ก็อยู่ประมาณนั้น
แล้วแล้วตอนนี้ก็ลงเครื่องแล้วด้วยครับ
ลงเครื่องแล้วครับ เพราะว่าปั้นมือไม่ทันครับ
โอ้
ต้องลงเครื่อง
ครับผมตอนนี้ปั้นมือไม่ทันแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห นี่ครับ คุณผู้ชม แล้วถ้าใครสนใจนะครับ
คือของเราเหมือนเดิมครับไม่คิดค่าแฟรนไชส์
ไม่คิดค่าแฟรนไชส์
เราส่งหมูส่งน้ำจิ้มให้
ครับ
ครับแล้วก็จะแนะนำรายการสินค้าที่จะต้องใช้ จะมี list รายการไปว่าถ้าลูกค้ามีอะไรแล้วก็ สมมติมีถังแก๊สแล้วมีร่มแล้วมีมีโต๊ะแล้วก็จะประหยัดไปอีกแต่เราจะแนะนำว่าจะต้องใช้อะไรบ้างอุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วก็ส่งหมูกับน้ำจิ้มให้โดยที่ไม่ต้องคิดค่าแฟรนไชส์
แล้วไอ้ตัวเครื่องนี่นะฮะ
ตัวเครื่องก็จะมีลิงก์มีมีมีที่ซื้อให้ครับมีที่ซื้อ
มีที่ซื้อให้นะฮะ
ใช่ครับมีที่ซื้อที่แนะนำให้
ครับผมก็ สนใจเครื่องนะฮะนี่นะครับ
ถ้าสนใจเครื่องก็ มี มีเบอร์โทรมีบริษัทติดต่อได้เพื่อเพื่อจะให้ลูกค้าซื้อเองเพราะว่าการเคลมการ
ครับ
รับประกันจะได้โดยตรงกับบริษัทเลย
ครับผม
ครับผม
ติดต่อได้ทางทางไหนบ้างนะครับ
ก็ติดต่อทาง มีเพจครับ ชิ้นหมูปั้นสดนายมั่น
อ่าครับผม
แล้วก็ TikTok ชิ้นหมูปั้นสดนายมั่น
ครับผม
แล้วก็เบอร์โทร
ครับ
ศูนย์ แปด ห้า
ครับ
ห้า สาม เก้า สี่ สอง ห้า เก้า
ครับ
add ไลน์เบอร์นี้ได้เลย
ตอนนี้นี่ร้านนี่ขายวันไหนบ้างนะครับที่นี่
ตลาดกินเวลพระรามสองขายเช้าเสาร์อาทิตย์ จะมีตอนเย็นก็ตลาดชุมพล
ตลาดชุมพล
จะขายทุกวัน
บางปลา
ชุมพลบางปลาครับแล้วเร็วๆนี้ก็จะเปิดอยู่ที่
ครับผม
นายต้นสน
ครับ
ตลาดมหาชัยนายต้นสนอีกที่หนึ่งครับเป็นขยายสาขาด้วยตัวเองก่อน
อันนี้เราทำครั้งละกี่โลครับพี่
ครั้งละสิบโลครับ
อ๋อทำทำได้ครั้งละสิบสิบโล
ใช่ครับใส่นี่ครั้งละสิบโลแต่ถ้าลูกค้าเยอะๆก็ผมก็จะทำทียี่สิบโล
อ๋อ
และส่วนลูกแฟรนไชส์ที่อยากจะเอาหมูไปขายก็ทำแบรนด์ตัวเองได้เลย
อ๋อ
ทำเป็นแบรนด์ตัวเองเลยเราเราไม่ได้มีสัญญาไม่ได้ผูกมัดอะไร
อันนี้ชุดห้าสิบกิโลหนึ่งร้อยบาท
ขายแค่ลูกชิ้นหมูอย่างเดียวเหรอครับที่ร้าน
ของเราเป็นลูกชิ้นหมูอย่างเดียวค่ะ เป็นสะโพกหมู
ครับ
ยี่สิบ โลใส่แป้ง หนึ่งกิโลนะคะ ของเราทำจากสะโพกหมูล้วนเลยค่ะ
ครับผม แล้วไอ้น้ำจิ้มที่ร้านนี่เป็นน้ำจิ้มแบบไหนนะครับ
อ๋อของเราเป็นน้ำจิ้มสูตรมะขามอะค่ะทำเอง
ครับ
ของเราก็จะเป็นแบบสูตรมะขามแบบนี้เลยนะคะ
อืม คุณผู้ชม เผ็ดหรือเปล่าครับ
ไม่เผ็ดค่ะ
ไม่เผ็ดนะฮะ
ส่วนลูกค้าท่านไหนอยากทานเผ็ดคือสามารถทานพริกเพิ่มไปได้นะคะ อันนี้จะเป็นรสชาติกลางๆอะค่ะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
อ๋อแล้วอันนี้เป็นแบบไหนครับ
อันนี้แบบต้มสุกทางด้านนี้เลยนะคะ สามารถทานได้เลยค่ะ
ครับ อันนี้กี่บาทนะครับ
อันนี้ชุดละห้าสิบบาทค่ะแล้วก็มีแบบเป็นครึ่งกิโลหนึ่งร้อยบาทค่ะ
อ๋อ อันนี้อันนี้ครึ่งกิโล
ค่ะ ครึ่งกิโลหนึ่งร้อยบาท
ครับ
ของเราแบบนี้ก็สามแบบแถมน้ำจิ้มด้วยนะคะ
เอ่อมันมีคนมาถามนะครับว่าหนึ่งกิโลนี่มีกี่ลูกครับ
หนึ่งกิโลมีกี่ลูก ประมาณหนึ่งร้อยลูกได้ค่ะลูกค้าใช่
หนึ่งร้อยลูก ได้กี่ไม้ครับ
ได้กี่ไม้ เราเสียบไม้ละสี่ลูกอะ
สี่ลูกสิบบาท
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้ ก็ไปบวกลบคูณหารเอานะครับคุณผู้ชมอันนี้ถามให้แล้วนะฮะ
ใช่
คือถามก็มาเยอะมากเลยนะครับว่าหนึ่งกิโลมีกี่ลูกนะครับ เขาก็จะทำขึ้นมาร้อนๆอย่างเงี้ยนะครับ
ของเราทำสดใหม่ทุกวันเลยนะคะ
ครับผม
หยิบผักฟรีได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ผักนี่ผักทีนี่หยิบหยิบแม่นเลยเหรอ
ค่ะ หยิบได้เลยค่ะลูกค้า
ครับ เป็นไงครับชิมไปแล้วครับ
ร้านนี้โอเคอร่อยมาก
อร่อยมากเลยนะฮะ
มามาซื้อทุกอาทิตย์เลย
ครับ
มากับลูกสาวเนี่ย
ครับผมวันนี้ซื้อไปกี่โลครับวันนี้
วันนี้ซื้อไปโลนึง
อ่าวันนี้ซื้อไปหนึ่งโล
เมื่ออาทิตย์แล้วซื้อสองโล
ครับ
ค่ะ หยิบได้เลย
อันนี้เป็นแบบว่าไม่ต้องไม่ต้องจิ้มนะครับ นี่เป็นเป็นแบบปิ้งนะ อืมร้อนนะคุณผู้ชม ร้อนมากครับ นุ่มไม่แข็งนะครับ กรอบ อร่อยเลยอร่อยเลย มันจะมีรสชาติอยู่แล้วนะครับ มันจะออกเค็มนะครับ เค็มนิดๆนะครับ ฉ่ำๆเลยครับ ตัวลูกชิ้นนี่นุ่มกรอบเลยครับ น้ำจิ้มหวานนำเปรี้ยวตามนะครับ อร่อยครับ
ส่วนแบบปั้นสดอย่างนี้เราก็มีส่งให้คุณลูกค้าเหมือนกันนะคะ
อ๋อคือลูกค้าไม่ต้องปั้นเอง
อ่าลูกค้าท่านไหนที่แบบไม่สะดวกปั้นมือใช่ไหมคะสามารถรับแบบปั้นสดไปแล้วก็ได้ค่ะ
ครับ อืมครับผม
เราจะมีเรทราคาส่งอีกราคาหนึ่งคือสามารถคุยใน
อ่า
inbox ได้เลยค่ะ
ครับผมอ๋อนี่ขายทั้งสดทั้งดิบเลย
ใช่ค่ะ
นะครับผม
ติดต่อสอบถามโทรหาหนูเชอได้นะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สี่ เก้า หก ห้า สอง หก ค่ะ แล้วก็ติดต่อ ไลน์ Official ได้เลยค่ะ ส่วนอ่าลูกค้าจะโทรมานะคะ เราสาอ่าโทรมาได้ตั้งแต่เวลา เก้าโมงจนถึง สี่ทุ่มนะคะ
ลูกค้าติดต่อสอบถามนะคะ รายละเอียดทางไลน์หรือว่าเบอร์โทรโทรมาที่เบอร์เกลนะคะ ศูนย์ แปด สาม สี่ หก สี่ สี่ หก หนึ่ง ห้า ค่ะ หรือถ้าใครไม่สะดวกโทรก็เข้าสามารถ add ไลน์ Official ได้ค่ะ
ถ้าลูกค้าท่านใดอยากสนใจที่จะมาลองชิมนะครับ อยู่ตลาดเช้าเสาร์อาทิตย์ตลาดกรีนเวลพระรามสองนะครับ ถ้าตอนเย็นก็ตลาดชุมพลบางปลาขายทุกวันนะครับ ส่วนลูกค้าท่านใดที่จะ สนใจหมูไปขายหรือ เอาลูกชิ้นไปทำก๋วยเตี๋ยวไปทำอะไรมีราคาเรทราคาพิเศษให้ครับ มีราคาส่งให้อย่างร้านก๋วยเตี๋ยวก็มีมาเอาหลายหลายเจ้าครับ ก็มีเรทราคาพิเศษให้ สำหรับพ่อค้าแม่ค้า และสำหรับผู้ใดที่สนใจอยากจะทดลองขายก็มีชุดทดลอง ที่ให้ลูกค้าไปปั้นขาย จะมีสอน ทางคลิปนะครับ สอนวิธีการปั้นสอนวิธีการวัดอุณหภูมิ
อ่าสั่ง ขั้นต่ำกิโลนะ
ปกติขั้นต่ำสามสิบโลครับ เพราะว่าเราต้องแต่ฟรีลังโฟมนะ
อ๋อขั้นต่ำสามสิบโล
เพราะเราต้องขี่จากบริษัทไปที่สถานที่ขนส่ง
ครับ
อีกไปกลับก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ โล คือถ้า
กี่กี่วันถึงนะฮะ
ก็คือคืนเดียวถึงเลยครับ
อืม
ส่งห้าทุ่มตอนเช้าถึงเลย
อ๋อรวดเร็วทันใจเลย
ต่างจังหวัดส่งได้ทั่วประเทศเลย
ครับส่งทั่วประเทศเลยนะฮะโอเค
ครับผม
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ